สวัสดีจ้าทุกคนจ้าอยู่กับยินในช่อง YinFinFood ค่ะ ตอนนี้นะคะยินอยู่ที่งานของดีชายแดนใต้นะคะทุกคนเป็นงานที่รวมโอท็อปร้านดีร้านเด็ดร้านดังจากใต้แท้ๆเลยนะคะ มาเปิดที่อุดรธานีของเรานะคะ งานเนี่ยจัดขึ้นที่ทุ่งศรีเมืองอำเภอเมืองอุดรธานีจ้า อ่างานนะคะ เริ่มแต่วันที่ สาม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ยังยังมาลองชิมได้นะ ร้านเด็ดเพียบเลยค่ะ และวันนี้นะคะหยินจะพาทุกคนนะ ไปลองลูกชิ้นปลาเด้งๆดิบๆเลยทำสดใหม่แล้วเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยน้ำจิ้มเด็ดมากเลยนะคะ ก่อนที่จะไปชิมลูกชิ้น ขอให้ทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามหยินด้วยนะ ขอบคุณจ้า ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยนะจ๊ะ อยู่ข้างหลังหยินนี่เองจ้า ทุกคนค่ะตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านยำลูกชิ้นปลานายโด่งนะคะ สวัสดีจ้า
ค่ะ
ขออนุญาตพูดคุยนะคะ นี่นะคะ ของดีจากจังหวัดสงขลาจ้ามาไกลเลยแม่ค้าจ๋านี่อะไรจ้า
อันนี้เป็นเกี๊ยวปลาค่ะ
เกี๊ยวปลานะคะ ทุกคนเราจะเคยได้ยินแต่ว่าแบบดังๆเลยก็คือแบบเกี๊ยวปลาจากเยาวราชใช่ไหมแต่อันนี้เกี๊ยวปลาจากสงขลานะจ๊ะ
ข้างในก็เป็นไส้ปลานะคะ อิสลามทานได้ค่ะ
อืมข้างในเป็นไส้ปลานะคะ
ไม่มีหมู
ทุกคนค่ะ
ส่วนมากข้างในจะเป็นหมูแต่ว่าอันนี้เป็นปลา
ไอ้ที่เป็นวุ้นๆนี่เกิดจากอะไรจ๊ะ
เป็นแป้งค่ะ เพราะว่าเหมือนก็เหมือนเกี๊ยวเนาะเวลาห่อมันจะต้องช่วยเอาแป้งช่วยที่จะให้ไม่
อ๋อไม่งั้นมันจะติดกันใช่ไหมจ๋า
ใช่ค่ะ แล้วก็เอาไปลวกไปต้มสุกแล้วก็คือเอามา
อ๋อ
แช่น้ำแข็งแล้วก็ทีนี้ก็เอามาขายได้
เป็นยังไงบ้างจ๊ะยอดขายดีไหม
ขายดีมากค่ะ
อู้ขายดีมากอีกแล้วนะจ๊ะ
อ่าเดี๋ยวพี่ทำให้ชิมนะน้องช่วยชิมให้หน่อยนะ
ค่ะ โอ้โหแม่ค้าใจดีมาก อันนี้นะคะทุกคนค่ะเรามาช่วงกลางวันนะคนก็จะไม่เยอะเท่าช่วงเย็นนะคะก็คือช่วงเย็นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อ่าทุกคนเตรียมหาฝูงชนเข้ามาเลย <laughs> อันนี้ก็คือวิธีการต้มเกี๊ยวเหรอคะ
ค่ะ
โอ้โห ทำยังไงให้รู้ว่ามันสุกแล้วคะพี่
จริงๆมันสุกมาแล้วค่ะ อันนี้คือมันสุกมาแล้วเนาะเพราะว่าเขา
อ๋อนึ่งใช่ไหมคะ
อ่าไม่ค่ะต้มเนี่ยค่ะ
อ๋อ ต้มแล้วเราก็จะมาต้มอุ่นอีกทีนึงเพื่อที่จะให้น้ำเหนียวๆมันออกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าต้มให้มันร้อนๆนะคะ
อื ม
นะ เจ้าดินยังไม่รู้จักเลย
จุดเด่นของเกี๊ยวเราคืออะไรจ๊ะ
จุดเด่นของเกี๊ยวเราคือข้างในจะไม่มีหมูส่วนมากเกี๊ยวเราจะเป็นหมูสลามทานไม่ได้แต่เขาจะไม่รู้เนาะอ่าแต่ข้างในเนี่ยจะเป็นปลาล้วนแล้วก็ข้างในก็จะมีหอมพริกไทยดำเครื่องเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีกลิ่นเหม็นคาวค่ะ
อ๋อ
ลูกชิ้นปลาก็เหมือนกันนะคะ
จุดเด่นของลูกชิ้นปลาหรือว่าเกี๊ยวร้านนายโด่งนะคะก็คือว่าไม่คาวค่ะทุกคนค่ะแล้วก็สดเนาะอันนี้เป็น
ลองชิมดู ค่ะ น้ำจิ้มก็แซ่บลองดูนะ
เป็นปลาจากใต้
คอมเมนต์ได้นะคะ
อ่ะแล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ดนะเขาบอกว่านี่เลยนี่เลยอยากแนะนำมากๆเลยโอ้โหพริกลอยอย่างนี้เลย นี่แหละค่ะทุกคนค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ด
จ้ะ
แท้ๆต้องเป็นแบบนี้นะข้น เผ็ด เปรี้ยวหวานแน
ถ้าชอบกระเทียม่ก็ใส่เข้าไปได้นะ
โอ้โหบางบางคนเขากินกระเทียมแบบนี้เลยเหรอจ๊ะอืมอ่ะอันนี้พี่เขาให้ชิมนะแต่เดี๋ยวก่อนชิมเราจะพาทุกคนมาดูนี่ก่อน
บอกได้ลูกโดด ค่ะ
อันนี้ก็คือ อันนี้เป็นลูกชิ้นปลาเหรอคะ
ค่ะอันนี้เป็นลูกชิ้นปลาค่ะ
โอ้โหเด้งมากทุกคนดูนี่คือกระดาษตัดขึ้นมานะ
อ่า ชิมก่อนได้นะคะ
แล้วปลาให้หน่อย
ใส่ถ้วยใส่ถุงครับยาย
ใส่ถ้วย
แยกน้ำพริกนะคะ กินเผ็ดไม่ค่อยได้ แยกน้ำจิ้มหรือราดเลยคะ แยกน้ำจิ้ม คุณยายราดนิดเดียวหรือว่าแยกไปคะ แยกเลยค่ะ
ตอนนี้ลูกค้าเข้าอยู่นะจ๊ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ลูกชิ้นปลาเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง นะอันนี้เราให้แม่ให้แม่ค้าทำออเดอร์ก่อนเนาะ เกี๊ยวเขาน่าทานมาก
ช่วยหนึ่งราดเลยไหมคะ รับแยกเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวป้าเอาไป ร้อยยี่สิบค่ะ ถ้าไม่หมดเดี๋ยวมาใส่ถุงนะคะ น้ำจิ้มทำทุกวันเลยนะคะ
น้ำจิ้มสดใหม่ทุกวันเลยใช่ไหมจ๊ะ พี่ขายว่าขายดีเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย ใช้ลูกชิ้นกี่โลจ๊ะ
ประมาณแปดสิบ
แปดสิบโล แล้วตั้งแต่วันที่สามมาจนจนจะจบงานแล้วเนี่ยวันไหนที่แบบพีคสุด
วันเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์จะขายดีนะจ๊ะร้อยโลไหมถึงร้อยโลไหม
วันอาทิตย์
โหตีร้อยโลเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋าเสาร์อาทิตย์ร้อยโลดิไม่ธรรมดาแล้วคือแบบขายดีจะบอกว่าขายดีมากเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเราเรายังไม่จบที่ลูกชิ้นปลานะ
เป็นร้อยเดียวค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าซื้อก่อน การ ยำลูกชิ้นของเราก็คือแบบว่าเอาน้ำจิ้มราดใช่ไหมจ๊ะ
ราดค่ะ
แล้วก็
มีกระเทียมเจียวแล้วก็มีผักชีมีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วได้คลุกไหม
ไม่ได้คลุกค่ะ
อ๋อราดแล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวนะคะแล้วก็มีผักโรย
ใช่
ข้างล่างเนี่ยเขาก็จะปูด้วย
ผัก
เอ่อกะหล่ำกะหล่ำฝอยอืม
มีกระหล่ำปลีกับผักกาดหอม
โอ้โหถ้วยนี้เท่าไหร่จ๊ะร้อยนึง
ร้อยเดียวค่ะ
ร้อยนึง
ทุกอย่าง
เยอะมาก
ร้อยหนึ่งทุกอย่าง
<laughs> ได้เยอะมากนะคะ อันนี้คือแบบรวมใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
โอ้โหเต็มถ้วยเลยทุกคน
เอาอะไรดีคะ เกี๊ยวปลาทานที่กลับบ้านคะ
ลูกค้าเข้าต่อเนื่องเลยนะคะ
ราดน้ำจิ้มเลยไหมคะแม่ หกสิบบาทค่ะแม่
เดี๋ยวเราไปดูลูกชิ้นปลากัน ตามมาเลย
คุณนะคะ
โอ้โห อันนี้ก็คือลูกชิ้นปลานึ่งสดๆแบบนี้เลยนะคะลูกชิ้นปลาเขาสวยมากปกติแล้วจะเป็นแบบว่า ไม่รู้อ่ะก็คือเห็นทั่วไปแล้วมันจะเป็นมันไม่เนียนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเคเหรอคะ อ๋อนี่จะเด้งๆหน่อย
อ่าเด้งที่ทำให้เป็นแบบนี้คืออะไรจ๊ะ
มันสดค่ะ
มันสดนะคะทุกคนแล้วก็แป้งน้อยใช่ไหมจ๊ะอืม
แล้วก็ แป้งน้อยค่ะ คือลูกชิ้นเนี่ยมันจะมีแป้งหมดแหละ หรือว่าใส่น้อยใส่มาก
ใช่ บางคนลดต้นทุนก็อาจจะแบบแป้งเยอะอย่างเงี้ย มันจะทำให้เสียรสชาตินะคะ แต่อันนี้ก็คือเขามาจากใต้ปลาเยอะอ่าแล้วก็ต้องเน้นเน้นหน่อยนะคะ มันก็จะเด้งๆเนื้อปลา อันนี้คล้ายๆกันป่ะจ๊ะ
รสชาติเหมือนกันคล้ายกันเลยแต่ว่ารสสัมผัสอันนี้มันจะนุ่มๆเนียนๆอันนี้จะออกกรอบๆพูดง่ายๆอันนี้หนึบๆอันนี้กรุบ
เออใช่ใช่ใช่อันนี้จะนึหนึบเด้งอ่าอันนี้พอกัดเข้าไปแล้วมันก็
ๆหนึบๆอันนี้กรุบๆกรอบๆหน่อย
อ่าอยู่ที่สงขลานี่มีหน้าร้านหรือว่าขายส่งอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
มีค่ะแต่ว่าเป็นบางโอกาสต้องโทรเพราะว่าพี่ไม่ได้มีแฟรนไชส์อะไร
อ๋อเพราะว่าช่วงนี้เน้นออกงานอยู่เนาะ
ค่ะ ช่วงนี้เน้นออกงานแล้ว
อืมทำไม่ทันนะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครอยากสอบถามรายละเอียดเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรให้นะถามพี่ได้เลยจ้าถ้าเกิดช่วงไหนเขาว่างก็อาจจะมีแบบขายส่งให้อย่างนี้นะจ๊ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะทุกคนค่ะถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาลองชิมลูกชิ้นปลาของดีจากจังหวัดสงขลานะคะมาได้ที่ล็อก จี สิบสาม ค่ะชื่อว่า
ไม่โด
ร้านยำลูกชิ้นปลานายโด่งนะจ๊ะอย่าลืมนะลูกชิ้นปลานายโด่งจ้าสดเด้งใหม่สะอาดแล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยเขาทำสดใหม่ทุกวันเลยนะจ๊ะเด็ดๆเลย ขายดีมากจ้ะทุกคนขอบคุณมากนะคะขายดีๆจ้า
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะ
นี่นะคะทุกคนจ๋า ข้างในนี้ก็จะเป็นเกี๊ยวปลาลูกชิ้นปลาแล้วก็ลูกชิ้นกลมนะคะซึ่งแม่ค้าเนี่ยให้เรามาชิมนะเขาบอกคะยั้นคะยอมากเลยว่าชิมหน่อยสิชิมหน่อยสิ ก็คือบอกว่าอยากให้ลองชิมมากๆเลยนะคะ นี่ทุกคน อันดับแรกก็คือลูกชิ้นกลมแบบนี้เลยลูกชิ้นเขาเด้งมากนะ ไอ้ที่ทำให้มันเด้งอย่างนี้นะคะก็คือว่าเป็นปลา สดปลาใหม่นะคะแล้วก็แป้งน้อยค่ะทุกคนมันก็เลยทำให้ลูกชิ้นของเขาเนี่ยเด้งอร่อยนะคะ อืม จริงๆด้วย แทบจะไม่มีความรู้สึกว่ามันมีแป้งเลยอ่ะมันมันแบบ ได้รสชาติเนื้อปลามันเต็มเลยแล้วก็ น้ำจิ้มซีฟู้ดคือเขาเด็ดมาก น้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดมากนะคะเปรี้ยวเผ็ดหวานนิดๆอืม อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นปลาที่แบบว่า อ่าเป็นคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมนะคะอันนี้ก็จะนุ่มกว่าลูกชิ้นกลมเมื่อกี้ลูกชิ้นกลมอ่ะมันก็จะแบบเป็นเด้งๆกว่า เดี๋ยวเราชิมนี้กัน อร่อย อืม นี่เลย signature ของร้านนี้ก็คือนี่เลยจ้าอันนี้คือพระเอกของร้านเลยนะก็คือเกี๊ยวปลาจ้ะทุกคน เราจะเคยกินแต่ประมาณแบบเอ่อเกี๊ยวหมูเนาะแต่อันนี้เขาทำจากปลานะคะเขาบอกว่าอิสลามทานได้นะทุกคนจ๋า อืม รู้ไหมว่าในเกี๊ยวปลามันจะเป็น แบบ เหนียวเหนียวหนึบหนึบนุ่มๆ ข้างในเหมือนมีน้ำเยิ้มๆอ่ะ มันคล้ายๆลาวาค่ะ ข้างนอกจะกรอบๆอร่อยอร่อย ชอบเกี๊ยวอ่ะ อร่อยมาก โอเคนะคะ ทุกคนจ๋าถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาลองทานนะคะ งานมีจนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะ มาชิมได้ที่ร้านยำลูกชิ้นปลานายโด่งนะคะ นี่เลย อยู่ล็อก จี สิบสาม นะจ๊ะทุกคนจ๋าโอเค เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปทานก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ อร่อยจริงๆยกให้เป็นหนึ่งร้านที่ ดีมาลองนะ